นี่ครับ ซึ่งบ่มีไหล่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เห็นบ่ บ่มีไหล่นะครับ นี่ก็แต่งนะครับ ทางฝั่งทางพุ้นก็เป็นกระท่อมนานะ เฮ็ดดีเด้อพี่น้องเด้อ น้องมันกำลังเกลี่ยๆ ดิน สวัสดีครับ มื้อนี้เฮากะมาสวัสดีกันช่วงบ่ายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กะนะครับ สิมาอัปเดตนะครับ เป็นคลิปที่ 2 นะครับ หลังจากนะครับ ขุดไปกะบ่ทัน บ่โดนเติบ เพราะว่าก็พักไปแน่นะครับ พี่น้อง กะนี่ครับ กะเกือบสิเสร็จแล้วพี่น้องเด้อ กะนี่แหละ ความลึกกะบ่ลึกปานใดดอกพี่น้องนะครับ ด้านข้างเฮาก็สิเอาไว้ถ้าปลูกต้นไม้ต้นไหลนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆ นะครับ ให้มันเสมอกันไปนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็น้องเขากำลังนะครับ แต่งนะครับ ขอบสระให้มันนะครับ ต่ำที่สุดนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ ประมาณ 2 เมตรน้อยๆ นะพี่น้อง 2 เมตรกว่านะครับ นี่ เอาไว้ถ้าเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ ไปนะครับ แล้วก็ขอบสระก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลนะครับ คือจั่งบ่อลูกนั่นนะครับพี่น้อง เป็นคลิปที่ 2 นะครับ แล้วก็สิลอกคลองไปอีกนะครับ คืออันนี้ก็อีกบ่โดนก็สิแล้วนะครับ พี่น้องก็สิเห็นนะครับ แล้วก็สิพาพี่น้องเฮาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็เนี่ยเหลือบ่หลายนะครับ น้องเขากำลังแต่งเทิงคูอยู่นะครับ กำลังทอยดินนะครับ ก็บ่กว้างปานใดเด้อพี่น้อง ครับ หลังจากเบิ่งทางนั้นนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งทางนี้ต่อนะครับพี่น้อง นี่นะครับ กะประมาณนะครับ 9 ถึง 10 เมตรนะครับ โดยนะครับ กะบ่ชันปานใดนะครับ มันสิเบิร์นๆ เรียบๆ นะครับ กันน้ำนะครับ เซาะนะครับ ถ้ามันชันหลายก็บ่ดีปานใดนะครับ น้องมันก็เลยเฮ็ดนะครับ เลยแข็งๆ ให้จักหน่อยนะครับพี่น้อง บ่มีไหล่นะครับพี่น้อง เบิ่งสังเกตได้เด้อ ผมบ่ได้เฮ็ดไหล่นะครับ บอกน้องเขานะครับ เฮ็ดแบบนี้เลยครับนี่ ไม่ทำไหล่นะครับ บ่ทำไหล่ แล้วก็สิปลูกต้นไม้บนคูเลยนะครับ เฮ็ดเป็นหนึ่งคลองนะครับ ท่อกัน แต่ว่าสระนี่รู้สึกว่าสิลึกกว่าสระนั้นอยู่นะครับ หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ตอนนี้น้องเขากำลังนะครับ แต่งอยู่นะครับ กำลังเกลี่ยดินนะครับ เกลี่ยดิน เดิ่นบักกว้างครับ ทั้งนี้นะครับ ให้น้องเขาแต่งขึ้นมานะครับ แต่ว่าทันได้แต่งแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนะครับ นี่ น้องเขากำลังเกลี่ยดินนะครับ ซึ่งสูงกว่าถนนนะครับ ทางเดินก็ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ บนนี้ก็สิปลูกสร้างหยังก็ได้ บัดทีนี้ปลูกเป็นต้นไม้นะครับ ฝั่งนั้นมันมีต้นไม้แล้วนะครับ บัดทีนี้เราก็สิปลูกฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จ่งพื้นที่ไว้นะครับ ให้เฮาได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน หรือว่าปลูกกระท่อมนอกกระท่อมนานะครับ ฝั่งนี้สิสูงกว่าฝั่งนั้นนะครับ เพราะว่ามันบ่มีหม่องทิ้งดินนะครับ นี่ แล้วก็ค่อยๆ สวยไปเรื่อยๆ นะครับ แคบไปเรื่อยนะครับ ย่างไปหากับคอกงัวนะครับ ครับเดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นนะครับ อันนี้น้องเขาเอาดินมาไว้ทั้งพีนะครับ กว้างเติบนะครับพี่น้องสร้างเฮียนได้เป็นหลังเลยนะครับ บนนี้นะครับ ซึ่งเขาก็สิปลูกต้นไม้เพียงแค่สองแถวก็พอแล้วนะครับ บนคูเขาก็ตามที่ได้ปลูกหยังเขาก็ปลูกนะครับ พวกผักมีสี่ใบพวกอายุสั้นไปนะครับ เพราะว่าเขาจะได้ปลูกสร้างนั่นปลูกสร้างนี่แต่ว่าฝั่งนั้นอาจจะเป็นต้นไม้เลยนะครับฝั่งนั้น ครับเดี๋ยวก็อาจจะหาต้นไม้มาเป็นพันต้นนะครับ แล้วก็ฝั่งทั้งพูนอีกนะครับ โดนเติบนะครับอยู่นี่ เกลี่ยดินอยู่นะครับข้างๆก็เป็นถนนเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เกลี่ยเสร็จแล้วก็สิแต่งนะครับลูบๆให้มันเรียบเลยครับพี่น้องข้างบนนะ เรียบๆเพื่อความสวยงามนะครับ สูงนะครับพี่น้องฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนั้นนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เขาที่มองเห็นฝั่งนั้นได้ชัดเจนกว่า ฝั่งนั้นนะเพราะนี่สูงกว่ากันประมาณ50เซนนะครับ ฝั่งนี้สูงกว่าขอบสระฝั่งนั้น50เซนนะครับ ซึ่งมองเบิ่งบรรยากาศได้อย่างดีนะครับ เพราะว่ามันสูงกว่ากันนะครับ แล้วก็บ่มีเบิร์นพร้อมนะครับ เฮ็ดสระแบบเท่ๆนะครับ เอาไว้แต่เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็สิพอมันอยู่จักหน่อยก็สิเอาน้ำมาลงนะครับ น้ำบาดาลก็ด้วยโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับให้น้องเขาเกลี่ยไปนะครับ เกลี่ยไปพูนแล้วครับ ไปข้างหลังเลย ตีดินไปข้างหลังเลยนะครับ นะผู้ใดอยาก เรียกใส่ก็ได้นะครับ น้องเขาบอกว่าไปทั่วประเทศไทยเลยนะครับ ผู้ใดเรียกใส่นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ ถ้าว่าผู้ใดอยากได้นะครับ ราคาถูกนะครับ เป็นกันเองคุยง่ายนะครับ ใช้คล่องทำงานเร็วนะครับ ไม่เอาเปรียบ เกษตรกรหรือลูกค้านะครับพี่น้อง บอกหยังน้องเขาก็เฮ็ดให้นะครับ เพราะว่าถ้าสิเป็นงานนิดๆน้อยๆนะครับ งานเอาหัวตอนะครับ ซึ่งบ่คิดนะครับมีแต่แถมอย่างเดียวนะครับพี่น้อง นี่เด็กน้อยวัยรุ่นอยู่นะครับบ่แม่นว่า อันนั้นนะครับ หางานเองพร้อมนะครับ ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เพราะว่า น้องมันบ่มีนายหน้าดอกพี่น้อง มันก็หาเองนะครับ มีเวลาก็หาเองนะครับ ส่วนมากมีแต่คนมาติดต่อน้องนะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดถืกกว่าหมู่นะครับ ในละแวกนี้นะครับ ผมเห็นผลงานหลายหลายหลายบ่อแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ แต่ว่ามีโอกาสนะครับ ผมก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ ว่าโคกหนองนานะครับ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา หรือว่าเขตใกล้เคียงนะครับ มันเป็นลักษณะแบบใดนะครับพอจะเบิ่งผลงานน้องนุ่งนะครับ อันนี้ก็แค่เป็นรูป ไอ้สี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวนะครับ แล้วก็ที่ขุดคลองใส่ไก่อีกนะครับ เฮ็ดถนนนะครับ รอบสวนเลยนะครับพี่น้อง บุงกีใหญ่นะครับ ตักได้เร็วนะครับเด้อ น้องเขาเสริมบุงกีพร้อมนะครับ เสริมบุงกีข้างๆอีกพร้อม แล้วก็ตักดินได้เร็วนะครับ อันนี้ผมทำเป็นชั่วโมงนะครับพี่น้อง ส่วนราคานั่นก็ไปคุยสอบถามกันเอาเองนะครับเด้อ เจ้าที่ 3 เลยพี่น้องเด้อนี่ เจ้าที่ 3 แล้ว สวนผม 3 ปี 3 เจ้านะครับ ขุดสระยังบ่ทันแล้วอยู่ นี่นะครับพี่น้อง เฮ็ดเกษตรนะครับ ต้องมันจูนไปเรื่อยนะครับ ซึ่งมันบ่จบบ่สิ้นเป็นนะครับ กว่าสิอยู่โตนะครับ เพราะว่าเฮาลงใหม่ๆนะ เฮาบ่ทันได้นะครับ จำแนกถืกหรอกว่าเฮาสิแบบใดนะครับ คือพื้นที่มันสโคปเข้าเรื่อยๆนะครับ มันต้นไม้หลายไปเรื่อย บัดทีนี้เฮาก็บ่ได้ เขาเอิ้นหยัง เฮาอยากได้สระเพิ่มนะครับ ซึ่งมันบ่มีหม่องไว้น้ำแล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าหน้าแล้งกะด้อกะเดี้ย แต่ว่าอยู่สวนผมนะครับ ล้อมรอบด้วยน้ำนะครับ เนี่ย บ่อนี่ก็สิเอามาไว้น้ำนะครับ สูบบ่โดนนะครับ เพราะผมสิสูบเอาน้ำบาดาลสองบ่อนะครับ สูบใส่เลย บ่อหน้าบ้านก็อีกบ่อหนึ่งนะครับ แล้วก็บ่ออยู่สระลูกนี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ ซึ่งที่สูบซอยกันนะครับ แล้วก็สิขุดเอาดินออกไปนะครับ เอาท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC น่าจะเป็นหน้า 4 นะครับ ฝังออกไปนะครับ ฝังออกไปพุ้นละ ให้น้ำมันออกไปข้างนอกนะครับ พี่น้อง คอยจะเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นป่าตะไคร้เก่านะครับเด้อ ผู้ใดสิเอาเป็นตัวอย่างหรือเรียกใช้ก็ได้นะครับนี่ ถ้าบ่ไกลปานใดหรือว่าเพิ่นแล้วแต่นะครับ พี่น้อง ติดต่อสอบถามน้องผมเอาก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าผมก็นะครับ เอาเรียกใช้นะครับ ทำงานเร็วนะครับ แป๊บเดียวนะครับ พี่น้อง ไม่นานนะครับ ถ้าบ่มีปัญหาหยังก็เฮ็ดแป๊บเดียวนะครับ สระลูกหนึ่งนะครับ ครับ ให้น้องเขาเกลี่ยดินก่อนเด้อพี่น้อง ค่อยมาเบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งเต็มๆอิ่มนะครับ ครับ หันมาเบิ่งทางนี้นะครับ กะกำลังแต่งคูนะครับ เกือบสิแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คอยแต่เบิ่งนะครับ นี่ครับ กะตะเว็นกะประมาณ 4-5 โมงแลงแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังแต่งคูสานะครับ คาดว่ามื้อนี้ก็สิแล้วนะครับ บ่อนี้นะครับ แต่งนะครับ แต่งขอบบ่อนะครับ บ่อฝั่งทางนี้สิสูงกว่าฝั่งทางตะเวนออกนะครับ ฝั่งตะเวนตกนะครับ นะครับ เหลื่อมตากันน้อยเดียวนะครับพี่น้อง ฝั่งนี้เฮาอาจสิปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็อาจสิมีสิ่งปลูกสร้างกันเป็นได้นะครับพี่น้อง เพื่อเฮ็ดเพื่ออนาคตนำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังนะครับ หดต้นไม้ต้นไหลนะครับ พวกต้นแดงนะครับ ยางนงยางนาพะยูงนะครับ ตรงนี้นะครับ มันสิเป็นร่องนะครับพี่น้อง คือในอนาคตเฮาอาจจะเป็นห้องน้ำแล้วเฮาก็ปล่อยน้ำอาบน้ำหยังลงในคลองนี่นะครับ ให้เขาไหลลงไปทางพี้นะครับ ซึ่งสิเป็นป่าพะยูง ป่าแดง ป่ายางนานะครับ ซึ่งอยู่ในป่ากล้วยเฮาปลูกประมาณเป็น 100 ต้นนะครับ ในนี้นะครับ ซึ่งพื้นที่บ่หลายนะครับ ต้นแดงปีนี้กำลังงามแฮงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเห็นบ่ครับ ในป่าแดงก็สิมีข่านะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ผสมปนเปกันไปนะครับ สูงกว่ากันน้อยหนึ่งนะครับพี่น้อง อย่างสวยงามนะครับ นี่ครับ บริเวณข้างบนนะครับพี่น้องเด้อ กว้างเติบนะครับพี่น้อง น้องมันก็แต่งให้นะครับ กว้างเติบนะครับพี่น้อง ไปเอาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ ซึ่งผมบ่ได้เฮ็ดคูสาสูงนะครับ อันนี้ก็กว้างเติบนะครับ เนี่ย แล้วก็มันสวยไปตามพื้นที่นะครับ นี่ครับ ซึ่งบ่มีไหล่เด้อพี่น้องนะครับ เห็นบ่ บ่มีไหล่นะครับ นี่ก็แต่งนะครับ ทางฝั่งทางพุ้นก็เป็นกระท่อมนานะ เฮ็ดดีเด้อพี่น้องเด้อ น้องมันกำลังเกลี่ยๆดินให้อยู่นะครับ ข้างๆฝั่งนี้ก็เป็นต้นไม้ต้นไหลนะครับ กำลังเกลี่ยดินมานะครับ เสร็จจากนี้ก็สิเป็นขุดคลองใส่ไก่ต่อนะครับ พี่น้อง เขาจะติดตามเบิ่งนะครับ คือเสร็จเป็นลูกเป็นลูกไปนะครับ เฮ็ดให้มันแล้วทีเดียวครับ ขี้คร้านขุดแล้วบัดทีนี้ 3 ปีนะครับ <laughs> ปีละบ่อ ขี้คร้านขุดแล้ว นี่ครับ ขุดทีเดียวมันแล้วไปโลดบัดทีนี้ พี่น้อง มันจบไปเลยนะครับ คืออาจสิบ่แน่อีกพุ้นนี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ากะนี่ครับ คลองใส่ไก่แล้วกะนี่ครับ สระหนึ่งลูกนะครับ บริเวณฝั่งเฮากะสินะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ ใส่ต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้แหละครับ สักสองแถวนะครับ นี่ครับ เจาะบาดาลหม่องใดออกหม่องหั้นนะพี่น้อง ด้านหน้าผมนะครับ เบิ่งน้ำอยู่ตื้นๆ นะครับ ประมาณลึกลงไปนี่ ถ้าเป็นผิวดินประมาณเมตร 2 เมตรนะครับ ซึ่งน้ำซึมแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ น้ำใต้ดินเต็มเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวซึมไปเบิดนะครับ เห็นบ่ ตลอดแนวเลยนะครับ เฮาจะเห็นน้ำออกมาเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งเจาะน้ำบาดาลเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ ออกมาเลยล่ะ ซึ่งที่ผมเจาะนะครับ 28 ถึง 30 เมตรนี่ สูบหน้าสองนี่บ่มีขาดเลยครับ เต็มเปี้ยเต็มเปี้ย ตลอดเบิดมื้อยังเว็นนะครับ ซึ่งผมใส่โซลาร์เซลล์ในการสูบขึ้นมานะครับ สูบเบิดมื้อยังเว็นก็บ่มีเบิดนะครับ นะครับ พี่น้องเห็นบ่ ต้นไม้เฮาก็ค่อยใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จักหน่อยก็เป็นดงนะครับ เป็นโคกนะครับ นี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ เก็บสิเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวน้อยหนึ่งนะครับ ตกแต่งนะครับ บนคูซื่อๆ นะครับ นะครับ บ่ไกลนะครับ หนุ่มเล็ดรถแมคโครนะครับ ช่างโก้นะครับ มือขับ สุดหล่อนะครับ ช่างโก้นะครับ พี่น้อง รับขุดสระนะครับ ขุดได้เร็วนะพี่น้อง บุ้งกีมันใหญ่นะครับ ซึ่งพื้นที่หม่องนี้เป็นดินล้วนปนทรายแล้วก็มีเหนียวข้างล่างนะครับ ใต้ผิวประมาณ 2 เมตร 3 เมตรนะครับ ก็สิเป็นดินเหนียวนะครับ พี่น้อง เอามาปลูกผักปลูกมีอย่างงามนะครับ ดินทรายนะครับ ต่อไปเฮาก็สิปลูกนั่นปลูกนี่บนคูนี่ครับ คือเอาบักพริกบางอย่างมาปลูกได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สิปลูกกล้วยนะครับ จักสองแถวนะครับ สองแถวครับ นั่นแหละ เสร็จแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นนะครับ บนคูนี่แหละพี่น้อง ก็จะมาติดตามเบิ่งนะครับ อัปเดตตั้งแต่มื้อขุดยันมื้อนะครับ สระแล้วนะครับ พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดโดนนะครับ เพียงแค่ว่ารถเฮามีปัญหาน้อยเดียวนะครับ ก็พักประมาณจอดมื้อหนึ่งแล้วก็นะครับ แล้วเฮาก็มาเฮ็ดนะครับ ให้มันเสร็จนะครับ ทำใช้เวลาบ่โดนนะครับ น้องเขาแต่งสระก่อนเด้อครับเด้อ นะครับตอนนี้ก็กำลังนะครับไล่แต่งขึ้นไปนะครับพี่น้อง แต่งนะครับฝั่งสองนี่ก็เป็นถนนนะครับ สูงกว่าถนนประมาณ50เซนติเมตรนะครับนี่ฝั่งนี้จะเป็นถนนนะครับฝั่งนี้เขาก็อาจจะเป็นคูสานะครับ ซึ่ง สูงกว่ากันบ่หลายนะครับ น้อยเดียวนะครับพี่น้องเบิ่ง จากสายตาก็ได้นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นต้นไม้แล้วนะครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว นะครับ บ่แน่อาจจะเป็นต้นกล้วยอีกก็ได้นะครับฝั่งทางนี้ แล้วก็เป็นต้นไม้นะครับ คือสิปลูกต้นไม้อีกประมาณร่องหนึ่งก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งอนาคตไปก่อนนะครับพี่น้อง เนี่ยเพราะว่าหมองนี้เป็นร่องไม้แล้วนะครับ เป็นต้นไม้แล้วอาจจะมีต้นไม้จาก อีกจาก บริเวณ ขอบๆก็อาจจะเป็นได้นะครับพี่น้อง แล้วก็จงมองนะครับ ให้รถแล่นขึ้นได้นะครับนี่มองนี้นะครับ เป็นทางขึ้นไปอยู่นะครับนี่ สบายนะครับ นะครับตรงนี้ที่เป็นถนนนะครับให้น้องเขาแต่งให้นะครับ ให้มันเริ่ม หรือว่าให้มันหยังก่อนพี่น้อง มันแข็งๆนะครับ เพื่อว่าให้รถขึ้นไปง่ายนะครับรถไถนาอย่างที่ครับ หรือว่าเขาจะเอารถ ปิกอัพแล่นก็ขึ้นไปได้ง่าย ๆนะครับ สโลป สโลปลงนะครับ นะครับ บอกง่ายนะพี่น้องแต่งเอาเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เรื่อยๆ โอเซนะครับ แล้วก็แล่นไปเฮ็ดต่อนะครับ นะครับระหว่างที่ นะครับห้องก็หดน้ำไปน้ำนะครับนี่เด้อเนี่ยยางนากำลังขึ้นแล้วครับ นะครับมะฮอกกานีบักม่วงน้ำนงวงน้ำดอกไม้นะครับ เต็มเลยนะครับปลูกผสมผสานกันไปเลยนะครับมะฮอกกานีน่ะหลายนะครับ เป็นประมาณหลายร้อยต้นนะครับปลูกในป่าบักม่วงเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางนานะครับหด สามรถแมคโครเฮ็ดแล้วนะครับพี่น้อง กะเกียบติดซับเสร็จสมบูรณ์แล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ สวยงามนะครับ พี่น้องเบิ่งเอานะครับ ผลงานน้องนุงนะครับ อลังการขนาดนะครับ ครับผม นี่แหละ คอยเฮ็ดไปนะครับ งานเกษตร นี่ก็รถปิกอัพสามารถเลียนขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ บายเลยนะครับ ครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับก็ฝาก นะครับ ไปเลยครับเด้อโทรเรียกใส่รถบริการนะครับเดี๋ยวน้อง ถ้ามันไปบันว่างมันก็สิไปให้นะครับ อยู่เนี่ยครับมื้อนี้ผมก็เห็นผลงานนะครับฝีมือดีเฮ็ดดีนะครับ เนี่ยบอกง่ายใช้คล่องนะครับทำงานเร็ว ทำถูกอีกต่างหากนะที่สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นวัยรุ่นพร้อมนะครับ บอกก็ง่ายคุยก็ดีนะครับ ผู้ใดได้คุยนำจะติดใจนะครับผม กะมื้อ ขอจะเบิ่งนะครับ คลิปต่อไปอีกแล้วพี่น้องเด้อนะครับ นี่ ตอนนี้กะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เหลือนิดเดียวนะครับ กะถ่ายพี่น้องเฮาได้เบิ่ง พอสังเกตแล้วก็สิอัปเดตการปลูกต้นไม้นะครับ ในมื้อต่อๆไปพี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ว่าผมสิปลูกเอาหยังลงไปก่อนนะครับ ทีแรกอาจจะเป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยก็อยู่ในสวนเฮานี่แหละ ซึ่งปีกายนะครับ มันบ่ทันได้แตกหน่อปานใดนะครับ แต่ว่าอีกจักหน่อยนะครับ หน้าฝนมันสิแตกหน่อนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเฮาก็สิเอาอยู่นำบริเวณนี่แหละครับ ได้จักหน่อก็ซ่างมันนะครับ เพราะว่าเฮาจะปลูกกล้วยอ้อมสวน แล้วเฮาก็ปลูกไม้ยืนต้นข้างๆต้นกล้วย เพื่อให้มันดูดซับนะครับ ไอ้ความชุ่มชื้นมาให้กับต้นไม้ยืนต้นนะ พะยูงยางนา หลายๆอย่างเลยพี่น้อง ไม้ยืนต้น ต้นแดง ต้นนั้นต้นนี้ไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากนะครับ ผลงานไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ